안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรากลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่แบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลย ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าเออชิลแล้วจะนอนแล้วนะครับก็กำลังนั่งเล่นๆอยู่แต่ก็ใจหนึ่งเนี่ยแอบรอเหมือนกันว่าสี่ทุ่มตรงวันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหมนะ สุดท้ายมีจริงๆนะครับทุกคนเป็นคลิป reaction ของเด็กๆ BABYMONSTER จากการนั่งดูป่าหยางนะครับทำการแสดง YG การละครนั่นเองก็ก็ดูป่ายางเนี่ยเปิดแผ่นป้ายนะครับเล่นชิงร้อยชิงล้านกัน เพื่อประกาศผลสำหรับ BABYMONSTER ว่าใครจะได้อยู่ใน Line Up Final ในการเดบิวต์กันบ้างที่ตอนแรกป่ายางบอกว่ามี ห้า คนนะครับเราเนี่ยรู้ผลกันไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เป็น reaction ของ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนเลยนะครับที่มานั่งดูป่ายางเปิดแผ่นป้ายทีละแผ่นป้ายทีละแผ่นป้ายทีละแผ่นป้ายจนไปครบ ห้า แผ่นป้ายแรกนั่นเอง จากที่ดูเนี่ยเด็กๆก็คือมีสีหน้าที่กังวลนั่นแหละนะครับโอ้โหฝึกมาขนาดนั้นผ่านอะไรมาตั้งมากมาย เป็นใครก็อยากเดบิวต์เด็กๆได้มีสีหน้ากังวล แล้วก็มุ่งมั่นพร้อมกับมั่นใจมากๆว่าจะได้เดบิวต์นะครับ แต่ละคนเนี่ยนั่งจับมือกันทั้ง เจ็ด คนเลย แล้วก็จดจ่อไปที่หน้าจอนะครับ มองป่ายางแบบตั้งใจมากๆ ว่าป่ายางเนี่ยจะทำอะไรจะพูดอะไร และพอทันทีที่เริ่มประกาศมานะครับ member คนแรกอย่างที่เรารู้กันเลยก็คืออาฮยอนนะครับ น้องเนี่ยยังทำหน้างงอยู่เลยว่าชื่อใคร รูปใคร สุดท้ายพอรู้ว่าเป็นตัวเองก็อึ้งไปเลยนะครับว่าได้เป็นคนแรกที่อยู่ใน Line Up Final ซึ่งเป็น Line Up แรกที่ YG เนี่ยเขาได้เลือกไว้นั่นเองนะครับอายอนเป็นคนแรก พอประกาศออกมาปุ๊บเด็กๆทุกคนก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีนะครับอายอนก็เริ่มมีน้ำตามาเลย หลังจากนั้นปายางก็ประกาศคนต่อไปนะครับและคนต่อไป member คนที่สองของ BABYMONSTER ก็คือพี่ใหญ่รุกะนั่นเองนะครับพอประกาศว่าเป็นชื่อรุกะมาบอกเลยว่าเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับพี่รุกะเนี่ยเขาแบบร้องไห้ออกมาเลยทีเดียว ด้วยความที่มุ่งมั่นมากๆ แล้วก็อายุเยอะที่สุดในวงด้วยนะครับพร้อมกับฝึกมานาน ก็เลยอยากจะเดบิวต์มากๆ ครั้งนี้ทำความฝันตัวเองสำเร็จแล้วได้เดบิวต์นะครับเป็น member คนที่สองของวงร้องไห้หนักมากๆ จนน้องๆเนี่ยต้องเข้ามากอดต้องเข้ามาโอบกันเลยทีเดียวพี่ใหญ่ของเรานั้นเนี่ยเป็นเด็กน้อยของวงจริงๆนะครับร้องไห้โฮแบบปล่อยโฮยิ่งใหญ่เลยช็อตนี้เนี่ยเชื่อเลยว่าแฟนๆ โดยเฉพาะเมนของรุกะนะครับน่าจะอดเอ็นดูพี่ใหญ่ไม่ได้ มากันต่อที่ member คนที่สามนะครับขณะที่ทุกคนกำลังนั่งลุ้นกันต่อไป พี่รุกะก็ยังคงร้องไห้อยู่นะครับ member คนที่สามที่ประกาศมาก็คือชิกิต้านั่นเองเด็กไทยคนแรกใน BABYMONSTER นะครับน้องเองก็อึ้งเหมือนกันที่ได้เห็นนะครับที่ได้รู้ว่าตัวเองได้เดบิวต์แล้ว และทันทีที่รู้ว่าตัวเองได้เดบิวต์เป็นคนที่สามชิกิต้าน่ารักมากเลยนะครับหันไปหาพี่แพรที่นั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็จับมือพี่แพรมามากอดไว้นะครับมาคล้องไว้ตรงหน้าอกตรงคอเลยซบมือพี่แพรและพี่แพรเองเนี่ยก็เอ็นดูน้องมากๆเข้ามากอดทันทีพร้อมกับลูบหัวชิกิต้าไปด้วย อันนี้เนี่ยในความคิดเห็นของเรานะครับถ้าสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยไม่รู้อะไรมาก่อนเลย และเชื่อว่าจะต้องมี ห้า คนเท่านั้นที่ได้เดบิวต์เนี่ย อาจจะมีความคิดเหมือนกันกับเราๆก็ได้ ที่บางส่วนคิดว่า ห้า คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นเกาหลี สาม คน แล้วก็ญี่ปุ่น หนึ่ง คน ไทย หนึ่ง คนนะครับ เมื่อมีประกาศชื่อของน้องชิกิต้ามาบางครั้งเนี่ยพี่แพรอาจจะแบบว่าโอเคน้องได้เราคงไม่ได้แล้วแหละ แต่ก็ยังเผื่อใจไว้อยู่อะไรแบบนี้นะครับ เป็นเราเราก็อาจจะคิดแบบนี้เหมือนกัน ทั้งสองคนเนี่ยก็จับมือพี่สาวก็ลูบหัวชิกิต้าไปนะครับ ชิกิต้าเองเนี่ยก็แงนขึ้นไปมองหน้าพี่แพร แต่พี่แพรเนี่ยยิ้มให้แบบรอยยิ้มอบอุ่นมากๆ ช็อตนี้เราเชื่อเลยว่าใครที่เป็นแม่ยกเด็กไทยนะครับ อย่างภริตากับชิกิต้าเนี่ยเห็นแล้วมีน้ำตาแน่นอนนะครับ เพราะมันทั้งอบอุ่น ทั้งซึ้ง ทั้งเศร้าปนกันไป หลังจากนั้นปายางก็ประกาศ member คนต่อไปนะครับ คนที่สี่ก็คือสาวเกาหลีฮารามนั่นเอง ฮารามเองก็เก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ พอประกาศเป็นชื่อฮารามปุ๊บก็ร้องไห้ออกมาเลยด้วยความดีใจที่ได้เดบิวต์ แต่เราก็เชื่อว่าอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในใจก็คือเสียดายมากๆถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันอีกสองคน ฮารามเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่ากลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆร้องไห้หนักไม่แพ้พี่รุกะเลยทีเดียว เป็นความสุข เป็นความเศร้ามันปนกันไปหมดเลยนะครับ ในการดู reaction ครั้งนี้ของเด็กๆ BABYMONSTER สุดท้ายเนี่ย member คนที่ห้า member คนสุดท้ายของ Line Up Final แรกนะครับ ปาหยางก็ประกาศออกมา สาวๆเนี่ยอึ้งกันหมดเพราะว่าเหลืออยู่ สาม คนก็คือโรราสาวญี่ปุ่น อาสะ แล้วก็สาวไทยภริตานะครับ เหลือกันแบบว่าเกาหลีหนึ่ง ไทยหนึ่ง ญี่ปุ่นหนึ่งเลย สุดท้ายประกาศออกมานะครับว่าเป็นภริตา น้องชิกิต้าเนี่ยก่อนหน้านั้นคือคว้ามือพี่มาจับไว้อีกครั้งเหมือนเป็นการให้กำลังใจ พอเป็นภริตาปุ๊บชิกิต้าก็คือดีใจมากๆเลยที่อีกหนึ่งคนสุดท้ายเป็นภริตาจาก BABYMONSTER ได้เข้ามาอยู่ในวงด้วยกัน ภริตาเองก็ดีใจมากๆ และก็อึ้งมากเลยนะครับที่ตัวเองเนี่ยได้เข้ามาอยู่ใน line up debut แรก และแน่นอนนะครับเมื่อประกาศครบแล้วเนี่ยอีกสองคนก็คงใจแป้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังคงเข้มแข็งอยู่นะครับทั้งโรราแล้วก็ทั้งอาสะเนี่ยยังไม่มีใครร้องไห้ เพราะตอนแรกป่าหยางก็บอกแล้วว่าเหตุผลที่อยากให้สองคนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน BABYMONSTER เพราะว่ามีโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยที่อยากให้ทั้งอาสะแล้วก็โรรานั้นเข้าไปเป็นตัวนำเลยนะครับที่อยู่ในโปรเจกต์นั้นๆ เด็กๆก็นั่งฟังพร้อมกับน่าจะทำความเข้าใจไปด้วย ทีมงานเองก็อึ้งเหมือนกันนะครับที่ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าปาหยางเขาก็มีเซอร์ไพรส์ในตอนสุดท้ายนะครับ เด็กๆก็นั่งฟังกันไปจนจบเลย ปาหยางก็พูดถึงความเป็น วาย จี Family นะครับ ซึ่ง วาย จี Family นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ วาย จี แล้วก็ศิลปินในค่ายเท่านั้น แต่ว่าคำว่า Family เนี่ยยังรวมไปถึงแฟนคลับทุกๆคนที่เป็น วาย จี Stan นะครับที่คอย support ศิลปินทุกคน support ค่ายมาตลอดระยะเวลา และแฟนๆเนี่ยก็อยากให้เด็กๆ BABYMONSTER อยู่ด้วยกันครบ เจ็ด คน ป่ายางก็ยกแผ่นป้ายใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นแผ่นป้ายที่มี member BABYMONSTER เจ็ด คนพร้อมกับเปลี่ยนตัวที่ให้เป็นเลข เจ็ด แทนนะครับ เด็กๆตอนแรกคือกำลังงงกันอยู่ว่าป่ายางทำอะไร พอรู้ปุ๊บนะครับว่าไปด้วยกันเดบิวต์ด้วยกันเลยป่าหยางพูดปุ๊บทุกคนคือปล่อยโฮออกมากันหมดเลยดีใจกันมากๆที่ได้เดบิวต์แบบครบทีมอาสะเนี่ยคือร้องไห้ออกมาเลยนะครับแบบว่าคงจะกดดันมากเลยจริงๆและน่าจะเสียใจไปแล้วแต่พอรู้ข่าวดีแบบนี้เนี่ยมันเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับนี่คือ reaction จาก BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนที่มานั่งดูการประกาศผลว่าใครที่จะได้เดบิวต์บ้างและใครที่จะไม่ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้ป่าหยางเองเนี่ยก็เล่นเด็กๆหนักเหมือนกันนะครับแต่ละคนเนี่ยคือร้องไห้กันหนักเลยทีเดียวแต่เมื่อรู้ว่าทั้งเจ็ดคนจะได้ไปด้วยกันนะครับนี่คือน้ำตาของความดีใจจากเด็กทั้งเจ็ดคนที่ฝึกกันมาหนักมากๆแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันเยอะแยะมากมายเลยที่เราได้เห็นในรายการเนี่ยเป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอีกมากมายเราไม่รู้เลยว่าเด็กๆเนี่ยผ่านความกดดันอะไรมาบ้างและจะต้องเหนื่อยกันขนาดไหนพอรู้ข่าวดีเนี่ยวิ่งมากอดแสดงความยินดีกันใหญ่เลยนะครับแต่ละคนก็ร้องไห้ไปด้วยยิ้มไปด้วยหัวเราะกันไปด้วยบอกรักกันด้วยนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทางทีมงานพูดถึงความเป็นไปเป็นมาต่างๆพร้อมกับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ support พวกเราทั้งเจ็ดคนมากันอย่างดีเลยนะครับพร้อมกับสัญญาไว้เลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็น BABYMONSTER ที่ทุกคนจะต้องภาคภูมิใจบอกถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของแต่ละคนพร้อมที่จะเป็นศิลปินที่ดีแล้วตอนนี้เด็กๆก็รอการเดบิวต์อย่างใจจดใจจ่อแล้วก็รอไม่ไหวเหมือนกับเราเลยนะครับอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆพริตาก็บอกว่าจะตั้งใจทำเพลงแล้วก็จะตั้งใจเตรียม เอ็ม วี ดีๆไว้ให้ทุกคนพร้อมกับข้อความที่เราเนี่ยชอบมากๆเลยหนึ่งข้อความนะครับทันทีที่เด็กๆเนี่ยวิ่งมากอดกันพริตาพูดขึ้นมาเลยนะครับว่าในที่สุดแล้วเราก็ได้เป็น BABYMONSTER เป็นข้อความที่ประทับใจมากๆเลยนะครับสำหรับคำพูดนี้ได้ยินแล้วเนี่ยเราก็แอบขนลุกเหมือนกันเพราะว่าถ้าในมุมของเด็กฝึกเนี่ยเขาก็คงอยากเป็น BABYMONSTER แบบที่มีเจ็ดคนแบบนี้นะครับพี่แพรพูดขึ้นมาเลยตอนนี้พวกเราคือ BABYMONSTER แล้วนี่ก็เป็นคลิป Reaction นะครับจากเด็กๆเบมอนทั้งเจ็ดคนกับการประกาศผลของป๋าหยางนั่นเองใครที่ได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างร้องไห้ตามเด็กๆหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูรีบเข้าไปดูกันเลยกับ BABYMONSTER Debut Member Announcement Reaction นั่นเองนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง